โรงเรียนบ้านทุ่งมะขามป้อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 2 หมู่ 6 ตำบลทุ่งยาว อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง บริหารงานโดย นางสาวลักษณ์ พลพัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งมะขามป้อม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 14 คน เปิดทำการสอนนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนจำนวน 121 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านทุ่งมะขามป้อม มุ่งพัฒนาการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมความรู้คู่คุณธรรม บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ นักเรียนดีมีคุณธรรม เอกลักษณ์ วิชาการดี เด็กมีความเพียร สู่โรงเรียนชั้นนำ ค่านิยมองค์กร รวมใจหนึ่งเดียว ยึดเหนี่ยวคุณธรรม นำการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นตัวแทนระดับภาคใต้ เข้าร่วมการประกวดระดับประเทศ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 12 ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ 1.1 เด็กเจริญเติบโตตามวัย สุขภาพแข็งแรง และมีการพัฒนาการเคลื่อนไหว ตัวชี้วัดที่ 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้ และสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร ตัวชี้วัดที่ 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ ตัวชี้วัดที่ 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง รางวัลที่ได้รับ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ด้วยการสร้างภาพฉีกตัดปากกระดาษ ระดับชั้นประถมวัย ศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566 พิธีรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ความสามารถในการแก้ปัญหา
ต่อมาเลยต่อมาเลยต่อมาเลยค่ะมาเร็ว
ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรของสถานศึกษา รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้
ต่อมาเลย เยี่ยมมาก
เกียรติบัตรที่ได้รับ ในปีการศึกษา 2565 นักเรียนเป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนผ่านการรับรองการดำเนินงานกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐระดับ 1 ดาว ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ถึง 2569 ปีการศึกษา 2565 และปีการศึกษา 2566 นักเรียนร่วมทดสอบ NT ได้คะแนน 100 เต็ม วิชาภาษาไทย และวิชาคณิตศาสตร์ 2 ปีการศึกษาติดต่อกัน มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งมะขามป้อม มีการทบทวนแผนของแต่ละปี นำข้อมูลที่ได้นำมาวิเคราะห์บริบทสภาพแวดล้อม สอบถามความคิดเห็น ความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครองและครู กำหนดเป้าหมายให้บรรลุตามวิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยมองค์กรที่กำหนดไว้ และจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการประจำปี หลักสูตรท้องถิ่น ที่สอดคล้องกับสถานศึกษา และความต้องการของชุมชน ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ โรงเรียนบ้านทุ่งมะขามป้อม มีรูปแบบโมเดลในการบริหารงาน ทั้งในส่วนการวางแผน พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และนำแผนไปปฏิบัติ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล บริหารจัดการหลักสูตรการสอน สื่อสารแผนงานวิชาการ และสร้างบรรยากาศทางวิชาการ 2. ส่งเสริม กระตุ้น ชี้แนะให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เห็นความสำคัญของการดำเนินงาน เพื่อผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ดีของผู้เรียน 3. ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 4. สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีของครู และบุคลากรทางการศึกษา และผู้เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ 5. บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อสะท้อนความรับผิดชอบต่อคุณภาพและสวัสดิภาพของผู้เรียน ภาวะผู้นำที่โดดเด่นทางวิชาการ ส่งเสริมให้ครูบุคลากรทางการศึกษา ใช้กระบวนการ PLC ในการพัฒนาตนเองและการจัดการเรียนการสอน การสร้างสถานศึกษาให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ผู้บริหารส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ และสร้างบรรยากาศสถานศึกษาให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC มีการจัดการเรียนรู้อย่างได้ผล และเป็นแบบอย่างที่ดี ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 2. พัฒนาความรู้ทักษะให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาชีพ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารจัดทำแผนงานและดำเนินการด้วยการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และมีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นในการพัฒนา ติดตามผลการพัฒนาที่นำไปสู่การปฏิบัติของครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งมะขามป้อม มีการดำเนินการนิเทศภายใน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการประเมินผลการนิเทศอย่างต่อเนื่อง และได้จัดทำตารางการนิเทศสังเกตการสอน มีการดำเนินกิจกรรมการนิเทศภายใน เพื่อติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน และวิเคราะห์วางแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ช่วยเหลือแนะนำ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอเป็นระบบ
1 กิโลกรัมมัน
ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์เรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย โรงเรียนบ้านทุ่งมะขามป้อม มีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่อที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงการปรับปรุงและพัฒนาการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่อและอุปกรณ์อย่างเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย โรงเรียนมีอาคารสถานที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอปลอดภัย ถูกสุขลักษณะเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนมีห้องน้ำถูกสุขลักษณะและเพียงพอ มีการตรวจสุขภาพ แนวทางการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค โรงเรียนติดตามเฝ้าระวังป้องกันอุบัติภัย และมีการอบรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โครงการระบบดูแลช่วยเหลือ มีการเยี่ยมบ้าน เพื่อรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองประเมินความเสี่ยง ป้องกันและแก้ไขปัญหา เพื่อช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ โครงการพัฒนาการศึกษาพิเศษเรียนรวม เพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความบกพร่องในด้านต่างๆ โครงการส่งเสริมสุขภาพ ให้คำปรึกษา แนะนำดูแล ช่วยเหลือนักเรียนเบื้องต้น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง ตามความถนัดและความสนใจ ตัวชี้วัดที่ 2.10 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา สร้างสื่อเครือข่ายระบบออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น LINE กลุ่มชั้นเรียน เฟซบุ๊ก เพื่อให้ทราบข่าวสารและประชาสัมพันธ์ต่างๆของโรงเรียน และสามารถแสดงความคิดเห็นสะท้อนกลับได้ สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ความรู้แก่นักเรียนในการเรียนรู้หลักสูตรท้องถิ่น
ได้เรียบร้อยมาแล้วนะว่าตำปลื้ม
ผู้ปกครองและชุมชนร่วมกันบริจาคของขวัญในงานวันเด็กแห่งชาติ จัดกิจกรรมป้องกันโรคไข้เลือดออก
กันอย่างไรครับ
ได้ค่ะใส่เลยค่ะ
ทิ้งเลยค่ะทิ้งเลยค่ะ กิจกรรมซักซ้อมแผนเผชิญเหตุบุคคลคลุ้มคลั่ง ป้องกันการก่อเหตุร้ายในโรงเรียน และการให้ความรู้วินัยจราจร การฝึกซ้อมอพยพหนีภัยสึนามิสำหรับสถานศึกษา
เข้าใจว่าเด็กๆตกใจในระหว่างการเดินมาใช่ไหม
มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผลการนำข้อเสนอแนะจากการประกันคุณภาพภายนอกครั้งที่ผ่านมา ผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 จากข้อเสนอแนะการศึกษาปฐมวัยมี 3 มาตรฐาน ผลการนำข้อเสนอแนะไปใช้ในการพัฒนา ดังนี้ 1. ระบุคุณภาพของเด็กปฐมวัยเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพในแผนพัฒนาคุณภาพ 5 ปี 2. ได้จัดทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโครงการเด็กมารยาทงาม 3. ได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์โดยยึดกิจกรรม 6 หลัก การศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้พัฒนากำหนดค่าเป้าหมาย ผลสัมฤทธิ์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาพื้นฐานในแต่ระดับชั้น นำมาเปรียบเทียบผลการประเมินการจัดการศึกษา ระหว่างปีการศึกษาปัจจุบันกับปีการศึกษาที่ผ่านมา ว่าผู้เรียนมีการพัฒนาผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นหรือไม่ จากข้อเสนอแนะ โรงเรียนจัดให้ครูมีการจัดตั้งกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้เรียน โดยจัดทำตาราง PLC สัปดาห์ละ 1 ครั้ง